ช้าก่อน ท่านลายสือ
ไอ้
ข้ารู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะ อยากจะพักตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยพักก่อนพักตรงนี้ก่อนก็ได้โอ้พ่อหญิงเดินไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ไหวจริงๆนะ
พักสักครู่ก็ดีพี่ค่ะ ถ้าองค์ฟ้าหญิงไม่ไหวจริงๆงั้นพักก่อนพี่ค่ะ
ขอบใจท่านมากนะ
พักก่อนพักก่อนเออ แหมปัดอย่างดีเลยนะมึง
มึงอะ เลือกเอาเลย ตรงไหนเนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเลยกูจะบอกไว้ก่อนเลยนะกูบอกมึงไว้ก่อนเลยหลวงพ่อเนี่ยสั่งกูมาไว้คอยจับตาดูไม่ให้มึงยุ่งกับผู้หญิงห้ามร่วมประเวณีวันนี้แหละกูจะจับตามึงไม่หลับไม่นอนเลยมึงคอยดู
จับตา หลับแล้วหลับง่ายจริงๆเลยมึง ต้องคอยเป็นห่วงเป็นใยกูได้ยังไงเนี่ยฮะจะเป็นหูเป็นตาให้กันได้ยังไงเนี่ยแค่นี้ก็หลับแล้ว หลับง่ายจริงอะหลับหลับไปคงจะเพลียเดินทางมาทั้งวัน หิวอะไรไหมพี่ค่ะ
ไม่หิวจ้ะ ฉันเหนื่อยมากกว่าอยากจะพักผ่อน
พักผ่อนนะพี่ค่ะ เอ่อ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ได้ไหมพี่ค่ะ
นอนตรงนี้ด้วยกันแหละจ้ะ
หม่อมฉันจะได้คอย ระวัง พยานอันตรายภายในป่าเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยว สิงสาราสัตว์มากมายหม่อมฉันจะได้ป้องกันทันนะพี่ค่ะ
ดีเหมือนกันจ้ะ ฉันก็กลัวเหมือนกัน
กลัวอะไรพี่ค่ะ
กลัวอย่างที่ท่านว่าไงล่ะ แหม
องค์หญิง หลับยากนี่พี่ค่ะ
ตกใจหมดเลย
หลับเถอะพี่ค่ะ ไม่ต้องกลัว กระหม่อมลายสือ จะดูแลองค์ฟ้าหญิงจนกว่าองค์ฟ้าหญิงจะหลับนะพี่ค่ะ
งั้นฉันขอตัวพักผ่อนก่อนนะ
หลับเลยพี่ค่ะ เอ้ย เห็น ดอกไม้ สีม่วง รวง ตรงหน้า น้ำค้างคาคลั่งคลาง กลางกลีบเงืออ่อน หันมองหน้า น้องนาง กำลังนอน แม่งามงอน แสนงาม สุดห้าม ใจ ลืมคำสั่ง หลวงพ่อเสืองแล้วลาย เสือง เข้าจับมือ กอดประคอง นวลน้อง ไว้ ถึงแม่นางหลบเลี่ยงแล้วเอียงอาย เผลอใจกายเป็นเพราะกรรม ที่นำพา ความรักใคร ได้เสียงเป็นเมียผัว รู้สึกตัว ตกใจตื่นยืนผวาง วีระเสน จอมเจ้าท่านเข้ามา ทุตสวาทประกาศกล้า ด่าง ประจานพระองค์
ไอ้ลายซื้อ กูอุตส่าห์ยกน้องสาวกูม่านฟ้าให้เป็นคู่แต่งงานกับมึง แต่มึง กลับมาได้เสียกับมาริสาคู่มั่นของกู มึงมันไอ้ทรยศกูจะฆ่ามึงไอ้ลายซื้อ
อย่า อย่า อย่า
พี่ลายสือ พี่ลายสือจ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่ลายสือเป็นอะไรอะ พี่เป็นอะไร
โอ๊ ย
พี่ลายสือ พี่เป็นอะไร
เจ้ารายสือปวดหัวเอ่ยจนตัวสั่น มีอะไร ชะไหนกันเอ่ย เป็นเช่นไร
พี่ลายสือ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พี่ใจเย็นๆก่อนนะ
หันมองหน้ามามองเอ่ยยอดดวงใจ เกิดอะไรขึ้นกับข้า
พี่
เราคลานี้เออ
พี่ลายสือ พี่เป็นอะไรอะ
โอ๊ย โอ๊ ย ช่วยด้วย โอ้ย ช่วยกันด้วย โอ้
พี่ลายสือทำใจดีก่อนนะ พี่นั่งก่อนพี่เป็นอะไรพี่ปวดหัวใช่ไหม
โอ้ย ข้าทนไม่ไหวแล้ว
พี่ลายสือ
โอ้ย
พี่เป็นอะไรอะ
โอ้ย
ตาย นี่มันตะปูเนี่ย พี่ลายสือ
โอ้ย ช่วยด้วยโอ้
นี่มันตะปูใช่ไหมอะ
ย ช่วยด้วย
พี่ใจเย็นๆนะพี่เจ็บมากใช่ไหม
โอ้ย ช่วยกันด้วยโอ้ยช่วยด้วย
จะถอนตะปู
ทนไม่ไหวแล้ว
ออกจากหัวออกจากหัว ของผัวเรา มาริสา เมียสาวจะถอนทิ้ง พี่ใจเย็นๆนะเดี๋ยวฉันจะถอนตะปูออกเอง พี่เป็นยังไงบ้าง พี่ยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอจ๊ะ พี่นายสือฉันใจคอไม่ดีเลยอะ พี่เป็นยังไงบ้าง
เจ็บปวดจนใจแทบขาด แววเสียง ปีศาจ ส่งเสียง เสียงสุนิบาต ฟาดเปลี่ยง ได้ยินเสียง ใจสั่น ไม่คิดว่าเมีย ที่มุ่งหมาย
พี่ลายสือ
เมียจะกลับกลายเป็นมาร
พี่ลายสือ จำฉันมาริสาไม่ได้หรอจ๊ะพี่เป็นอะไรไปเนี่ย
โอ้ ย
พี่ มันไม่ดีขึ้นหรอจ๊ะฉันถอนตะปูออกไปแล้วนะ พี่
กายสถาน สั่นเทา
ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ พี่ พี่ตั้งสติก่อนนะ ฉันมาริสาไง พี่ลายสือ พี่ดีขึ้นไหมอะ
มองเมียสาวแก้มใส พี่สา
พี่ลายสือ จำฉันได้แล้วใช่ไหม ฉันกลัวนะพี่
มาริสา ช่วยพี่ด้วย
ฉันไม่ทิ้งพี่หรอกนะฉันจะอยู่กับพี่พี่ตั้งสติก่อนนะ เดี๋ยวมันต้องดีขึ้นนะ
กลายสถานสั่นเทา มองเมียสาวแก้มใส
ไอ้นี่ก็นอนไม่ตื่นเลย
ยืนผวา หวั่นไหว นี่ฉันเริ่มเปลี่ยนไป ปวนปัน หางเริ่มงอกออกมา ที่ปากของข้ามีเขี้ยว สะบัดหลัง ไม่เหลียว เข้าดงเดียว
พี่ไรสือ
ดนดัน
พี่ พี่ไรสือ
เพราะสุดจะฝืน ยืนหยัด ไปตาม สัญชาตญาณ
พี่ไรสือ พี่ไรสือ พี่ไรสือ
อ้าว ไอ้ลายเสือไปไหนเนี่ยเฮ้ยไอ้ลายเสือเป็นเสือไปแล้วเนี่ย
พี่ลายเสือ พี่ลายเสือ
ออกไปหญิงจ้ะค่ะ ตกใจทำไมคนไม่ใช่ผี มานี่ก่อนพระเจ้าองค์พระหญิง
พี่เจ้าไปไหนมา
เมื่อกี้เจ้ากระหม่อมเห็น
จะรู้ไหม
องค์พระหญิงไล่เสือเสือนั่นอะไร
พี่ลายสือไง
ลายเสือเอ้าแล้วมันกลายเป็นเสือได้ยังไงอะ
ก็ฉันถอนตะปูพี่ลายสือเลยกลายเป็นเสือ
ตายแล้วองค์ฟ้าหญิงถอนตะปูออกจากหัวไอ้ลายสือใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วยหน่อยสิ
อืม องค์ฟ้าหญิงรู้หรือเปล่า
พี่ลายสือหายไปแล้วอะ
ว่าไอ้ลายเสือไอ้ลายเสือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค้อนมันเป็นเสือ ไอ้ลายสือเนี่ยหลวงพ่อเก็บมันมาเลี้ยงมันจริงๆแล้วมันเป็นลูกเสือแต่หลวงพ่อเอาเก็บมันมาเลี้ยงและตะปูวิตะปูที่ลงอาคมอ่ะปักอยู่หัวไอ้ลายสือเนี่ย ปักไว้ถ้าเกิดถอดออกมันจะกลายเป็นเสือตะปูอยู่ไหนตะปูอ่ะ
ฉันโยนไปแถวนี้แล้วจ้ะพี่
แถวนี้ใช่ไหม
รีบหาเถอะ
ช่วยหาเลยช่วยหาก่อนช่วยหาก่อนเลย ไหนอยู่ไหน
โอ๊ย
องค์ฟ้าหญิงไม่มีหรอกแน่ใจนะ
ฉันโยนไปแถวนี้
เอางี้แล้วกันองค์ฟ้าหญิง ถ้าเกิดว่าขืนหาตะปูไว้อย่างเงี้ยนะไปช่วยลายสือไม่ทันแน่
จะเอายังไงก็รีบเอาเถอะ
องค์ฟ้าหญิงนู่นเห็นไหมข้างหน้านะมีวัดอยู่เป็นวัดของหลวงพ่อเสือ องค์ฟ้าหญิงนี่ไปบอกหลวงพ่อเสือเลยว่าตอนนี้ไอ้ลายสือน่ะมันกลายเป็นเสือแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามไอ้ลายสือเองโอเคนะ
รีบมาด้วยนะ
โอเค
รีบมานะตามพี่ลายเสือกลับมานะ
ไปถูกนะไปถูกนะโอเค รอด้วยรอด้วย
ชีวิต ไอ้ทศ ทน ทุกข์ ไม่มีความสุข ซึมเศร้า หัวใจละเหีย ห่วงเมียสาว นี่เมียของเรา โชคร้าย เป็นห่วงสายทอง เมียไอ้ทศ ชอบกินของสด ของข้าว นี่เมียเป็นโรคอะไร กันเล่า ใครจะบอกเรา ได้ไหม ชอบกินแต่ของ สกปรก นี่เมียเป็นโรคอะไร
บอกกับพี่ทศ ผัวรัก วันนี้ไม่อยาก กินยา เจ้าสายทอง มองหา นี่ไห ปลาร้าอยู่ไหน ทำไมได้กินไส้อ่อน เราน้องคงนอนไม่หลับ บอกกับพี่ทศ โปรดทราบ น้องอยากกินตับ กินไส้ ขอน้องกินก่อน น้องนอนไม่หลับ ไม่ได้กินตับ น้องตาย
สายทอง เจ้าเป็นอะไรเนี่ย
พี่
สายทอง
ฉันหิวเหลือเกิน
นี่เจ้ายังไม่อิ่มอีกเหรอพี่ก็เอาข้าวให้กินแล้ว
ฉันหิวจนแสบท้องไปหมดแล้วพี่ ฉันอยากกินไก่ ฉันอยากกินไก่สดๆตับพี่มีหรือเปล่า
สายทอง
ฉันหิว
ไอ้ของพันนั้นน่ะมันกินไม่ได้นะน้อง
แต่ฉันอยากกินพี่
พี่ก็หมดปัญญาแล้ว
พี่หาฉันกินหน่อยนะ ฉันหิวเหลือเกิน
สมุนไพรที่พี่หามาได้เนี่ย ก็รักษาเจ้าไม่หาย พี่คงไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ
พี
พี่เนี่ยจะไปหาหมอมารักษาเจ้าเผื่อเจ้านี่จะดีขึ้น
่
สายทอง
แต่ฉันอยากกินจริงๆนะพี่นะ พี่หามาให้ฉันกินหน่อยได้ไหมฉันอยากกินตับสดๆพี่ ถ้ากินแล้วฉันจะดีขึ้นนะพี่นะ
งั้น ถ้าเจ้าอยากกินนะเดี๋ยวพี่ไปตามหมอมาก่อนเดี๋ยวไอ้เรื่องตับเรื่องไส้อะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่หาให้กินทีหลัง อยู่บ้านนะ เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา เป็นห่วงเมียรัก ต้องจากบ้าน หัวไปไม่นาน
กลับมาเร็วๆนะพี่นะ
หรอกนะ
ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
จะไปตามหมอ แล้วรีบมา ไม่เสียเวลาเหลวไหล เป็นห่วงสายทองเมียพี่ พอบ้านอยู่ที่กลางไผ่ รอพี่นะสายทอง อย่าออกไปไหนนะเดี๋ยวพี่นี่จะรีบกลับมาเดี๋ยวพี่ไปตามหมอมาก่อนดูแลตัวเองด้วยนะน้องเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาพี่ไปละ
กลับมาเร็วๆนะพี่นะ กับกับกีบกีบกูกู จะไหว
ตายแล้ว ไอ้ลายสือ ถูกพวกคนชาวผิวดำ จับไปแล้ว แม่ไอ้พวกชาวผิวดำนี่มองผิวเผินเหมือนพวกบ้าติดกับพระเลยลักษณะแล้วมันไม่น่าจะแบกเสือไหวเลยตัวมีอยู่เท่าลูกหมาแต่ไม่ได้เลยไอ้พวกชาวผิวดำเนี่ยมันชอบกินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นต้องจับสัตว์ไปบูชายัญเราต้องไปรีบไปช่วย รอด้วยลายเสือ โอ้ย ตามไม่ทัน ไม่รู้ไอ้พวกผิวดำจับไปไว้ไหนไม่รู้ตามไม่ทันหิวก็หิว ไม่มีแรงเลยจริงเหนื่อยแม่งตัวนิดเดียวแล้วลากกันเร็วเหลือเกินเลย
มาเจอใครวะเนี่ย
เอ้า โอ้ยตกใจหมดเลย
คนคนไม่ใช่ผี
เหรอโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหิว
เดี๋ยว ไปทำอะไรมาเหนื่อยแล้วเนี่ย
หิว วิ่งไล่ขับเด็ก เด็กแม่งใส่ไม่ไปเรียนอะวิ่งหนีมา
นี่แก๊งจับเด็กหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแต่เหอะดูหน้าตาตื่นมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูสีหน้าไม่ค่อยดีแสดงว่ามีเรื่องวะเนี่ย
ตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางมาตามหาหมอไปรักษาเมียผม
หาหมอ
หาหมอ
จริงพูดจริงปะเนี่ย
อ้าวก็พูดเรื่องจริงสิ
แป๊บหนึ่งขอปรึกษาตัวเองหนึ่งนาที สภาพนี้ โง่โชชัวณสนะมันนี่หน้าไพ่ยี่ห้อเลยเราเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเอออปลอมตัวเป็นหมอแล้วไปกินข้าวกับมันก่อนหาหมอใช่ไหมครับ
หาหมอ
ผมนี่เลยครับเป็นหมอรักษาคน ไม่ต้องไปหาไกล
พี่นี่เหรอเป็นจริงไหมสภาพหมอแต่งตัวอย่างนี้เหรอเนี่ย
อ้าวนี่หมอยุคใหม่ยุคไฮเทคเขาแต่งตัวกันแบบนี้อย่าดูคนแค่ภายนอก เมื่อสองวันก่อนนี่ผมเพิ่งไปรักษาคนมาเป็นอัมพาตแต่ก่อนนี่เดินไม่ได้เลยรู้ไหมทุกวันนี้ผมรักษาเป็นไง
พี่รักษาให้เดินได้เหรอ
ทุกวันนี้มันจะว่าแต่เดินเลยนั่งยังนั่งไม่ได้เลย
ตายแล้วแล้วอย่างนี้จะรักษาเมียผมได้หรือเปล่าเนี่ย
แหมรักษาได้สิดูคนอย่างดูภายนอกไม่ต้องห่วงลักษณะนี้แต่งตัวดีนี่จะพูดไปว่าไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าแต่งตัวอย่างนี้แต่ดูไม่ค่อยดีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาผมไปบ้านเลย
โอเค
อ่า จะพาไปถูกไหมเนี่ย
มาเจอพ่อหมอ ใจบุญ
อ่าถูกต้องเลย
โปรดช่วยเจือจุนหมอจ้า
หมอจ๋าหมาจ๋อปะเนี่ย
เรื่องเงินเรื่องทอง ไม่มีปัญหา
ป้านเข้าทางหมอเลย
ถ้าหมอรักษาเมียหาย
หายแน่แต่ไม่รู้จะหายแบบไหน
ถ้าหมอยอมรับ ตกลง
ตกลง
ตอนวิ่งลงโอ่งอย่าอาย
วิ่งลงโอ่งจะไปลงทำไมละโอ่งพาไปเลยครับ
เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาหมอถ้าหมอรักษาเมียหายได้ เดี๋ยวเงินทองเนี่ยผมจะให้หมอ
เงินไม่สำคัญขอของกินมาก่อนนำเลยนำเลย
เชิญตามผมมาหมอ
ได้เลยได้เลยนำไปเลยนำไปเลย
หมอ
โอ๊ย
เดินช้าเลยเนี่ยหมอ
โอ้ยหมอไม่
มันใกล้จะค่ำแล้วหมอ
ฉันหิวเหลือเกิน
โอ้กันบ้านเองมันก็ไกลแล้วดูสิจ้ะบ้านมึงนี่มันวังเวมากเลยมึงอยู่กับใครเนี่ย
เอาหมอก็อยู่กลางป่าอยู่กับเมียสองคนหมอ
ปวดท้อง
อ๋ออยู่กับแม่สองคน
เมีย อยู่กับเมียสองคน
เมียที่ อ๋อเมียป่วยอยู่ใช่ไหม
เมียป่วยอยู่หมอ
อ่านัดพาไปดูคนไข้เลย
เข้ามาเลยหมอ
เออไม่ต้องห่วงหมอนี่ไม่ชำนาญมานักแหละ
สายทอง
พี่
เป็นยังไงมั่ง
ฉันหิวจนแสบไส้ไปหมดแล้วพี่
พี่พาหมอมาแล้วใจเย็นสายทอง
อ๋อไม่ต้องห่วงหมอมาแล้ว นี่ใช่ไหมที่ไม่สบายใช่ไหม
นี่แหละเมียฉันหมอ
ต้องจับตัวดูก่อนว่า อาการหนักแค่ไหนต้องจับดูก่อนเออ
จับดูเลยลูกหมอ
อืม ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ดูแล้วนี่ไม่เท่าไหร่ยังอุ่นอยู่เลยตัวอุ่นแสดงว่าไข้ไม่สูง
อาการไม่มีอะไรหรอหมอ
ไม่มีอะไรก็โถตัวอุ่นขนาดนี้จับดูก็รู้เลยว่าอุ่นเนี่ย
หมอ นี่มือฉันหมอ
เอ้า นี่มือมึงเหรอ
โอ้โหหมอตายแล้วนี่
เออว่าแล้วทำไมมันดูสักๆใกล้ก็ไม่รู้
ใช่หมอหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าหมอสิมัน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมารักษาให้แหมเมียมึงตามองกูตาขวางเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวรักษาให้เออนี่
หมอมีอะไรอีก มีอะไรหมอ
ขอโทษ หมออะตั้งแต่เช้าหมอยังไม่ได้กินข้าวเลย
หมอยังไม่ได้กินข้าว
หิวเหลือเกิน
เออช่วยไปหาข้าวหาปลาให้หมอกินหน่อยได้ไหม
อ๋อหมอจะกินข้าว
อ้าวแน่นอน
งั้นได้หมอแต่รักษามีฉันให้หายนะหมอ
เออ เออไม่ต้องห่วงรีบไปเลยเออไปเลยไปเลยไปเลยอ่า
โอเคหมอ
ไปแล้วทีเนี้ยหวานเราเฮ้ยสบายสบายดิ ไอ้โทษ